อ่าบริหารขาโอ้ลูกแม่ลูกแม่อ่าบริหารขาค่ะบริหารขาอ่าลูกแม่คนเก่งโอ้ลูกคนเก่ง บริหารบริหารขาค่ะบริหารขาค่ะอาเจี๊ยบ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 โอ้ร้องเก่งแล้วนี่ ร้องเก่งแล้วนี่ดูสิดูสิ อ่ะร้องเก่งแล้วค่ะน้องร้องเก่งแล้วค่ะ น้องมีเสียงแล้วค่ะ โอ้ลูกแม่ไม่ได้เดี๋ยวหนูล้มลูก เดี๋ยวหนูล้มค่ะเดี๋ยวหนูล้มค่ะเอ้คนเก่งอ่ะน้อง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 คนเก่ง บริหารขากันลูกโอ้น้องคนเก่งอ่ะน้องคนเก่งอ่ะน้องคนเก่งโอ้น้องคนเก่งต้องบริหารขากันลูก อ่ะฝึกค่ะฝึกบริหารค่ะบริหารนะคะคนเก่งอ่ะน้องคนเก่งน้องจะได้เดินได้ไงลูก บริหารขากันบริหารเอาลูกแม่ลูกแม่อย่าจะตกลูกอย่าตก อ่ะอ่ะอ่ะบริหารขากันลูก บริหารขาค่ะ ต้องฝึกนะคะลูกอันนี้ต้องฝึกค่ะ อันนี้ต้องฝึกค่ะ อันนี้ต้องฝึกค่ะโอ้ลูกคนเก่ง อันนี้ต้องฝึกค่ะ อ่าอ่าอ่า อ่าลูกยืนนะคะลูกยืนไว้นะคะแม่ประคองอย่าลูก อ่าคนเก่งอ่ะลูกคนเก่ง อ่ะน้องคนเก่ง น้องคนเก่งจ้าน้องคนเก่งจ้า น้องคนเก่งค่ะน้องคนเก่งค่ะ น้องคนเก่งค่ะ น้องคนเก่ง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 อ่ะฝึกขาลูกฝึกขานะลูกนะฝึกความแข็งแรง น้องจะได้แข็งแรงไงลูก แปดวันแล้วนะลูกจ๋า น้อง น้องคนเก่งน้องคนเก่งต้องสู้ลูก <laughs> เจี๊ยบเจี๊ยบเมื่อไหร่ลูกจะเดินได้ล่ะลูก ลูกก็ต้องฝึกสิคะเนี่ยลูกก็ต้องฝึกยืนลูกแม่เอาเอาตกตกเดี๋ยวลูกตกลูก ลูกต้องฝึกสิคะโอ้ลูกแม่ลูกแม่ตกตก ลูกต้องฝึกค่ะ ลูกยืนลูกยืนนะคะคนเก่ง หนูต้องเอาขานี้มาให้แข็งแรงให้ได้ลูกขาที่หนูเจ็บใช่ไหมลูก หนูต้องพามันแข็งแรงให้ได้นะคนเก่ง หนูต้องพามันแข็งแรงให้ได้ลูก <laughs> โหเอ้ยลูกเอ้ย น้องคนเก่งไอ้น้องคนเก่งน้องคนเก่งน้องคนเก่ง อะลูกอ่ะ อะหนูหนูหนูอะหนูหนู อะหนูจ๋า อะหนูจ๋าก็โอ้โหไม่ไม่ทำเลยขาข้างนั้น อะลูก ทำไมไม่ไม่ออก ออกกำลังกายเลยลูกออกกำลังหน่อยสิลูกขาข้างนั้นลูกไม่ออกกำลังเลยเนี่ย ลูกออกขาเดียวเนี่ย ขานั้นหนูก็ออกด้วยสิลูกเออนั่นแหละลูก เออต้องออกด้วยลูกต้องเอามันมาเหยียบด้วยลูกมาเออต้องฝึกลูกต้องฝึกต้องเอามาเหยียบด้วยค่ะให้มันช่วยขานี้สิลูกหนูอย่าเอาเปรียบขาข้างเดียวสิลูกเออนั่นแหละลูกนั่นแหละ ฝึกไว้แล้วค่ะ ฝึกไว้ค่ะลูกฝึกไว้ ฝึกไว้ค่ะลูกคนเก่ง เอามันมาช่วยกันสิลูกเออนั่นแหละลูกเอามันมาช่วยกันนะแล้วหนูจะได้เดินได้สักทีไงลูก อืมหนูใช้ขาข้างเดียวมันก็เดินไม่ได้ใช่ไหมลูก อืมนั่นแหละลูกเอามันมาออกเอามันออกมาแข็งแรงสิลูกจัดการมันลูกอ่ะเหยียบเต็มที่เลยลูกอ่ะเร็วๆคนเก่งของแม่ อ่าเอาลูกเอาโหลโอ้ ใช้ขาข้างเดียวอีกข้างโอ้ลูกแม่ลูกแม่ อีกข้างหนึ่งลูกไม่ใช้เลย มันหักไปแล้วเหรอลูกอ่ะลูกอ่ะ โอ้คนเก่งไม่ใช้เลยอ่ะแม่เอาถังขยะมาทิ้งให้ลูกลูกยืนไว้นะลูกยืนไว้นะคะเอาลูกทรงตัวไว้ลูกลูกทรงตัวไว้ ลูกทรงตัวไว้ค่ะ ลูกเอาขาช่วยยันลูก อ่ะลูกอ่ะนะขาข้างนี้ยันไว้เออเนี่ยลูกทรงตัวไว้นะคะคนเก่ง เออลูกฝึกไว้นะคะ ลูกต้องค่อยๆลูกค่อยๆอ่านั่นแหละลูกเอามันช่วยกันไว้ กินข้าวไหมคะอ่าทรงตัวไว้ ทรงตัวไว้ อันแน่อย่าเพิ่งถลายออก <laughs> ทรงไว้ลูกทรงตัวไว้ อืมอันแน่เอามันช่วยสิลูกเอามันเอามันมาช่วยข้างนั้นน่ะข้างที่เจ็บน่ะเอามันช่วยกันลูกไม่งั้นลูกจะยืนไม่ได้ลูกต้องเอาช่วยเออลูกเออนั่นแหละลูกลูกต้องเอาช่วย นั่นแหละลูกเก่งมากลูกต้องช่วยค่ะลูกต้องเอาขานี้มาช่วยลูกขานี้หนูต้องช่วยนะ ขาขวาต้องมาช่วยขาซ้ายด้วยลูก อย่าเอาเปรียบขาซ้ายค่ะขาขวาต้องมาช่วยกันอ่าลูกพยุงไว้ดันไว้อ่ะดันไว้ นั่นแหละลูก <laughs> ตกแองแม่โอ้โถลูกโอ้ยลูกโอ้ย เอาใหม่นะลูกนะลูกโอ้ลูกต้องทำได้สิลูกแม่ต้องทำได้ลูกเก่งอ่ะพิงไว้พิงไว้ไม่ให้พิงอย่างนี้ก็ได้ลูกเอาข้าวออกมา ข้าวออกมา อ่ะลูกจ๋าพิงไว้ลูกพิงไว้โอ้คนเก่ง อ่ะพิงไว้นะคะอ่ะพิงไว้พิงไว้ เออพิงไว้พิงไว้พิงไว้ พิงไว้พิงไว้ พิงไว้เออพิงไว้ลูกมันลื่นเหรอลูก มันลื่นเหรอคะอ่ะพิงไว้ลูกพิงไว้ หนูต้องค้ำไว้ค้ำไว้ลูกค้ำไว้เออค้ำมันไว้ลูกค้ำไว้นะคะอ่ะเก่งเก่งเก่ง เก่งค้ำไว้ลูกค้ำไว้ ค้ำไว้นะคะคนเก่งโอ้โห อยู่ได้นานไหมเนาะ <laughs>